โอ้
ว้าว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 สวยที่สุดในสามโลกเลยนะเนี่ย โอ้โหดูการแต่งตัวแหม่น่ารักจริงๆ
หุย ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้อะ เจ้าชู้แล้วดูมีเสน่ห์มีเสน่ห์เป็นบ้าเลยอะ
โอ้โห น้องจ๋าทำไมน่ารักจังเลยจ๊ะ
โอ้โหดูสิดูหุ่นสิโอ้โหแหมน่าจะจีบมาเป็นแฟนจริงเลยแหม
หุ่นสิ
ไม่เอาอะ
อะไรจ๊ะ
คิดว่าทำตัวเจ้าชู้อย่างเงี้ยมีเสน่ห์นักเหรอ
โอ้โหทำไมจ๊ะ
ไม่สนหรอก
แบบนี้
อุ๊ย
ผมตั้งใจอ่านหนังสือไปหน่อยครับ
อ๋อ
ผมจะสอบเข้ามหาลัยครับ
ไม่เป็นไรค่ะหุย เด็กเรียนอย่างเงี้ยมีเสน่ห์กว่าตั้งเยอะอะ